ครับก็ขออนุญาตกับสวัสดีท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ขออนุญาตกับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ในห้องโสตด้วยนะครับฮะก็ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้โอกาสมาพูดครั้งแรกนะครับในงานนี้นะครับก็ในส่วนของผมนะครับ ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาทางพันธุกรรมนะครับในโลกของมะเร็งในเด็กและวัยรุ่นนะครับ ก็อาจารย์ขออนุญาต ไม่มีอะไร disclose นะครับ แล้วก็อาจารย์ทั้งอาจารย์ปิติอาจารย์ประสิทธิ์นะครับ ก็ได้เกริ่นมาหมดแล้วนะครับ ว่ามันมีความสำคัญทางเรื่องของพันธุศาสตร์ยังไง เกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคมะเร็งนะครับในเด็กและวัยรุ่นนะครับ ทีนี้ถ้าให้มาพูดให้ฟังเลยว่าคำปรึกษาทางพันธุกรรมมันคืออะไรคำที่เรียกว่า genetic counseling นะฮะคำนี้มันคืออะไรคำตอบก็คือว่ามันก็คือกระบวนการสื่อสารแบบหนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำโดยผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคพันธุกรรมนะหรือเกี่ยวกับทางพันธุศาสตร์นั่นเอง ซึ่งจะเป็นหมอก็ได้ หรืออาจจะเป็นบุคลากรที่เรียกว่าผู้ให้คำปรึกษาทางพันธุกรรม ซึ่งต้องมีการ training มาเพื่อสำหรับ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการให้คำปรึกษาแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะโดยที่เราจะคุยกับผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับนะเพื่อจะให้เข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลทางพันธุกรรมเกี่ยวกับโรคนะครับและเกี่ยวกับการตรวจผลตรวจด้วย แล้วก็อาจจะช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับการดูแลรักษาและวางแผนครอบครัวนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าอันเนี้ย คนทั่วไป หมอทั่วไปที่ไม่ได้รับการ train มาทำได้ไหม อันนี้ผมมองว่าจริงๆก็พอทำได้ในส่วนของการที่ทำได้เบื้องต้นนะครับ จริงๆถ้าคุณหมอท่านไหนที่ต้องให้คำปรึกษาไปก่อนเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดี แล้วก็ มาคุยกับคนไข้ก่อนได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการส่งตัวนะครับ หรือ refer คนไข้มาให้ผู้เชี่ยวชาญต่อไปนะครับ ทีนี้มันสำคัญยังไงนะครับคำตอบก็คือว่าการให้คำปรึกษาทางพันธุกรรมเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่มันต่างจากการมาตรวจกับแพทย์ธรรมดานิดหนึ่งนะครับ คือเวลาเราคิดว่าเราตรวจพันธุกรรมแล้วอย่างโรคมะเร็งเนี้ยอยู่ดีๆคุณหมอโผล่มาบอกว่าอ่ะผลตรวจมาแล้วผลบวกนะ เป็นมะเร็งจากพันธุกรรมแหละอ่ะจะรักษาอย่างนี้นะไปได้ คงไม่ไหวเนาะอย่างเงี้ยเราไม่เรียกทำให้คำปรึกษาทางพันธุกรรมนะครับเนาะเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยจะมีความซับซ้อนมากเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าถ้าใครจะมารับการศึกษาการปรึกษาทางพันธุกรรมเนี่ยต้องอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเรามันจะมีรายละเอียดบางอย่าง ซึ่งคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยต้องรู้เลยว่าเราต้องมีวิธีพูดนะครับนอกจากพูดให้เข้าใจง่ายแล้วเนี่ยยังต้องพูดให้กำลังใจด้วย แล้วก็พูดให้ผู้ป่วยและผู้ปกครองเนี่ยช่วยตัดสินใจด้วย เราจะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆบังคับว่าต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเนาะซึ่งต้องใช้ศาสตร์และศิลป์พอสมควรนะฮะทำไมต้องมารับคำปรึกษาทางพันธุกรรมนะครับคำตอบก็คือว่าอย่างที่อาจารย์บอกเนาะ เด็กบางคนนะที่เป็นมะเร็งตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามีโรคพันธุกรรมมาเกี่ยวข้องจริงๆนะครับซึ่งการที่เป็นโรคพันธุกรรมอาจจะมีรายละเอียดบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่ดูแลแค่มะเร็งอย่างเดียวด้วยนะครับอันนี้เป็นอันที่ทำไมต้องมาฟังนะครับสองก็คือพอรู้ว่าเป็นจากอะไรเนี่ยบางทีอาจจะวางแผนการรักษา แล้วก็การคัดกรองได้ดีขึ้นไปอีกนะโดยที่ไม่ได้วางแผนเฉพาะ คนที่เป็นมะเร็งแล้วเท่านั้นนะครับอาจจะวางแผนสมาชิกคนอื่นในครอบครัวว่ามีใครมีความเสี่ยงอีกไหมที่ต้องมาตรวจก่อน ซึ่งอาจจะเป็นด้วยนะครับรวมถึงมีการวางแผนการมีบุตรด้วยนะฮะว่าโอกาสเกิดซ้ำถ้าเยอะมาก เช่น สมมติว่าถ้ามีลูกอาจจะโอกาสเกิดซ้ำ50%เงี้ยทำยังไงได้อีกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเป็นโรคนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการลดความกังวลนะครับในการพูดคุยในการ support นะครับนะแล้วก็จะมีการทำให้เข้าใจข้อมูลทางการแพทย์มากขึ้นนะครับถ้าใครสับสนอยู่ว่าเรื่องนี้คืออะไรเพราะว่าพอพูดเรื่องพันธุกรรมเนี่ยดูซับซ้อนนะก็ถ้ามาฟังคำปรึกษาทางพันธุกรรมเนี่ยจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้อาจารย์ประสิทธิ์ก็อาจารย์ ปิติก็พูดแล้วนะครับอันนี้ผมขออนุญาตสรุปอีกทีหนึ่งเนาะคือแล้วใครล่ะที่ควรจะมารับคำปรึกษาทางพันธุกรรมจริงๆถ้าถามผมนะใครก็ได้เลยครับที่มีความกังวลนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบแนะนำว่าใครที่น่าจะต้องมาโดยเฉพาะเลยเนี่ยจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งก็คือเป็นมะเร็งนะครับในเด็กและวัยรุ่นซึ่งอายุน้อยมากน้อยกว่าทั่วๆไปอีกที่มะเร็งนี้จะเจอคือต้องเข้าใจว่ามะเร็งบางตัวเนี่ยนะครับอาจจะพอเจอได้ในเด็กอายุประมาณสัก10ขวบแต่อาจจะเจอน้อยมากในเด็กน้อยกว่า1ปีอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้เป็นเด็กอายุน้อยกว่า1ปีอย่างเงี้ยอย่างมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยยิ่งควรจะต้องมารับคำปรึกษาทางพันธุกรรมเลยครับว่าต้องตรวจพันธุกรรมไหมนะครับเนาะมีอะไรอีกก็เป็นมะเร็งหลายอวัยวะก็ได้นะครับหรือว่าเป็นมะเร็งสองข้างในอวัยวะเดียวกันสมมติเป็นตาเป็นมะเร็งทั้งสองข้างอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีกว่าเป็นพันธุกรรมไหมที่ทำให้เป็นมะเร็งนะครับเนาะมีคนเป็น ในครอบครัวหลายคนเป็นมะเร็งชนิดเดียวกันหรือว่ามีเป็นมะเร็งแบบอาจจะคนละชนิดแต่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นหลายๆคนเลยนะครับนี่ก็น่าสงสัยนะครับหรืออย่างที่อาจารย์ปิติบอกแล้วก็คือว่า เป็นมะเร็งแต่ว่าคนไข้มีกลุ่มอาการผิดปกติบางอย่างเฉพาะด้วยเช่นมีปานตามตัวมีโครงหน้าบางอย่างที่มีความโดดเด่นอย่างเงี้ยครับก็อาจจะสงสัยว่าเป็นโรคกลุ่มพันธุกรรมก็อาจจะควรจะมาคุยกับหมอพันธุกรรมมากขึ้นไปอีกนะครับหรือว่าเป็นมะเร็งกลุ่มที่มีความเสี่ยงกับพันธุกรรมเยอะเช่นมะเร็งจอตามะเร็งต่อมหมวกไตมะเร็งเนื้องอกไตหรือมะเร็งไทรอยด์หรือมะเร็งสมองบางชนิดนะครับแบบนี้ก็คือถามคุณหมอได้เลยว่าอย่างนี้ควรจะมาเจอหมอพันธุกรรมไหมนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่แถมไว้อย่างที่อาจารย์ประสิทธิ์บอกนะครับเดี๋ยวนี้การตรวจพันธุกรรมมันแพร่หลายนะครับบางทีมันไม่ได้ตรวจพันธุกรรมกันแค่เรื่องเกี่ยวกับใครเป็นมะเร็งไหมเราไปตรวจนะบางทีมันตรวจพันธุกรรมมาจากอย่างอื่นก็ได้เช่นมาหาสาเหตุพัฒนาการช้าเลยตรวจพันธุกรรมบางทีมันก็ไปเจอเหมือนกันครับว่ามีพันธุกรรมซ่อนอยู่บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดมะเร็งนะครับแบบนี้ก็ควรจะมาฟังด้วยนะว่า <laughs> อันนี้ควรจะทำยังไงต่อดีนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการให้คำปรึกษานี่ทำยังไงนะครับอันนี้ก็เตรียมตัวสมมติว่าใครจะมาฟังเนี่ยปกติคุณหมอที่ให้คำปรึกษาจะทำต่อไปนี้ก็คือจะต้องมีการซักประวัติครอบครัวก่อนซึ่งจะมีการวาดพงศาวลีด้วยนะแล้วก็จะมีการประเมินความเสี่ยงให้ฟังว่าอันเนี้ยต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วใครเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงสุดหรือต้องตรวจก่อนนะครับแล้วก็จะมีการทำเรียกว่า pre-test counseling แปลว่าให้รู้ก่อนว่าตรวจพันธุกรรมเนี่ยเราทำอะไรอันแรกสุดเลยเวลาจะตรวจพันธุกรรมนะครับอันนี้อยากให้ทุกท่านทราบก็คือ อย่าคาดหวังว่าตรวจพันธุกรรมจะเจอสาเหตุ 100% นะฮะมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยฮะถึง 50 ไหมบางทีผมว่าอาจจะยังไม่ถึงด้วยซ้ำในบางกลุ่มโรคนะครับมีโอกาสเจอบ้างนะฮะและจะมากขึ้นถ้ามีประวัติครอบครัวหรือประวัติบางอย่างที่เข้าได้แต่ว่าให้คิดไว้เลยว่าจริงๆมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ตรวจมาต้องเจอนะครับนะอันที่2ก็คือว่ามันไม่ได้ตรวจเร็วมากนะครับเนาะผลออกมาเนี่ยเวลาตรวจเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันจะออกพรุ่งนี้นะมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยแหละถ้าเร็วสุดเนี่ยอาจจะ ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับแต่ว่าบางทีอาจจะนานไปถึง 2-3 เดือนได้เลยนะครับในการตรวจบางอันนะครับ อันที่ 3 ก็คือว่าเวลาตรวจพันธุกรรมเนี่ยต้องฟังด้วยว่าผลการตรวจเนี่ยมันไม่ได้มีบวกกับลบนะครับมันมีการเป็นผลการตรวจซึ่งเจออะไรบางอย่างด้วยทางพันธุกรรม ซึ่งมีความซับซ้อนและอาจจะเกี่ยวข้องแต่หลักฐานทางการแพทย์อาจจะไม่ได้เยอะพอที่จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสาเหตุของการเป็นโรคเช่นเป็นโรคมะเร็งนะครับถ้าเจอแบบนี้จะต้องมาคุยกับคุณหมออีกว่าแล้วเราจะเอาข้อมูลนี้ไปใช้อะไรได้ เราต้องมีหลักฐานอะไรเพิ่มอีกถึงจะใช้กับผู้ป่วยได้นะครับนี่เป็นอันที่สำคัญนะต้องรู้ก่อนเลยว่าถ้าจะตรวจทุกอันเนี่ยมันจะต้องฟังเรื่องพวกนี้ก่อนนะฮะว่าเรารับเรื่องพวกนี้ได้ไหมนะพอฟังพวกนี้ได้แล้วรู้สึกว่าสนใจอยากตรวจเราถึงตรวจนะครับ พอตรวจเสร็จเนี่ยก็จะไม่ใช่ว่ามาคืนผลแล้วก็จบได้ใบไปแล้วกลับอย่างนี้นะครับต้องมาคุยก่อนด้วยนะครับเรียก post-test counseling ซึ่งก็จะมีขั้นตอนอีกว่า คุณหมอเนี่ยเขาจะเล่าให้ฟังอีกว่าผลที่ได้มาเนี่ยคืออะไร ทำอะไรช่วยอะไรคนไข้ได้บ้างแล้วช่วยสกรีนอะไรในครอบครัวได้บ้างใช่ไหมครับนะแล้วก็จะมีการ follow up กับคุณหมอ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีคุณหมอหลายหน่วยเลยที่ต้องมาตามถ้าเป็นโรคพันธุกรรมนะครับ ถัดไปครับอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่าอันหนึงที่ genetic counseling เนี่ยจะใช้เวลานิดนึงนะครับเวลาจะเข้าคำปรึกษาพันธุกรรมเนี่ยก็จะต้องคุยกับคุณหมอนิดนึงเราจะคุยแล้วเราก็จะมีการคุยเพื่อ support จิตใจด้วยนะครับแล้วเราก็จะมีพยายามหาเราอาจจะพยายามหากลุ่มของคนไข้ให้ด้วยเนาะเช่นสมมติกลุ่มโรคพันธุกรรมเราเคยมี Facebook ไหมเรามี Instagram คนไข้ที่สามารถไปจอยได้ไหมบางทีก็จะมีกลุ่ม support นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนไข้กันเองตั้งมา เพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับถ้ามีเราจะหาให้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับเผื่อคุณหมอดูอยู่นะครับเนาะถามว่าคุณหมอมันดูซับซ้อนใช่ไหมครับเรื่องพันธุกรรมแต่ความจริงอ่ะคุณหมอทั่วไปหรือคุณหมอแพทย์ทั่วไปเนี่ยสามารถ ช่วยได้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพราะเรา alert เมื่อไหร่ว่าคนไข้เราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นโรคพันธุกรรมนะครับก็คือขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าอย่างที่ผมบอกเนาะข้อเมื่อกี้ที่บอกว่าใครที่ควรที่จะมาปรึกษาบ้างใครที่มาตรวจบ้างนะครับเนาะถ้ามีปั๊บเรารีบ consult รีบส่งตัวนะครับมารักษาแล้วก็แจ้งกับผู้ป่วยก่อนนะครับว่าทำไมต้องมีการปรึกษานะครับทำไมเราต้องส่งไป refer ทำไมต้องไปเจอหมอพันธุกรรมนะครับเนาะ แล้วก็รีบประสานนะครับแล้วก็อาจจะช่วยในการ follow up ด้วยติดตามนะครับ ทีนี้ ประเด็นสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำ genetic counseling ในเด็กเนี่ยคืออะไรนะครับหรือการให้คำปรึกษาทางพันธุกรรม ก็คืออย่างที่อาจารย์ประสิทธิ์ raise มาแล้วนี่ผมสรุปมาให้อีกทีหนึ่งนะอันแรกสุดเลยเนี่ยโดยตัวส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าจะฟังเนี่ยควรจะคุณพ่อคุณแม่มาฟังพร้อมกันนะครับเพราะว่าถ้ามาฟังทีละคนแล้วให้อีกคนหนึ่งไปแล้วให้อีกคนหนึ่งฟังเนี่ยบางทีสารมันอาจจะไม่ครบหรืออาจจะเข้าใจผิดบางด้านได้อาจจะยิ่งกังวลนะครับแนะนำว่าถ้าทำได้โดยเฉพาะวันที่มาฟังผลหรือว่ามาตรวจวันแรกเนี่ยครับขอให้มาฟังพร้อมกันนะจะได้ตัดสินใจด้วยกันนะครับอันที่2ก็คือว่าการตัดสินใจเนี่ยเวลาให้คำปรึกษาพันธุกรรมเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยถึงแม้เป็นเด็กเองเขาก็มีความ อีวิตเขามีสิทธิ์ของเขานะครับที่จะรู้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าบางทีอายุเขาไม่ถึงที่จะให้เขาเรียกว่าคำยินยอมหรือ consent ได้ แต่ว่าเราให้สิ่งที่เรียกว่า assent ได้นะครับแปลว่าเขามีสิทธิ์ที่จะรับรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรกับเขานะครับเนาะซึ่ง assent เนี่ยมันจะโดนแบ่งตามอายุนะครับแปลว่ามันจะ ถ้าคุณแม่คุณพ่อจะพาลูกมาตรวจเดี๋ยวเราจะต้องมีคุยกับเด็กด้วยฮะแล้วเราก็จะมีเอกสารให้เด็กด้วยนะครับในบางครั้งถ้าทำงานวิจัยนะว่าแบบว่าอันเนี้ย เด็กจะต้องทำอะไรบ้างทำไมเขาต้องทำจะเป็นภาษาง่ายๆเขาเข้าใจนะครับถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยสามารถคุยกับเขาได้เลยนะครับว่าเขาคิดยังไงนะครับเขาอยากจะตรวจไหมได้เลยในเบื้องต้นด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ เวลาคุยกับเด็กเนี่ยคำภาษาอย่างที่เรารู้กันต้องง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็อันแรกสุดเลยเวลาคุณพ่อคุณแม่จะคุยกับเด็กนะครับเรื่องแม้แต่พันธุกรรมเองเนี่ยข้อแรกคุณพ่อคุณแม่ต้องอย่าตกใจก่อนนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ตกใจก่อนหรือกำลังแบบตื่นตระหนกกำลังเครียดอยู่ให้แบบว่าให้แยกตัวเองไปทำใจให้สงบก่อนนะครับอย่าพยายามพูดตอนที่เขาเรากำลังแบบแพนิคอยู่หรือเรากำลังเครียดอยู่นะครับเพราะเด็กจะสัมผัสได้เหมือนกันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับนะโอเคไหมครับนะถัดไปนะครับแล้วก็เรื่องที่เราจะต้องระวังอีกอันหนึ่งเลยที่อาจารย์ประสิทธิ์บอกแล้วก็คือว่าการตรวจบางอย่างเนี่ย มันเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองโรคซึ่งบางอันมันเป็นโรคมะเร็งในผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเนาะซึ่งเด็กอาจจะยังไม่มีอาการเลยนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำถามว่าเราควรตรวจเขาหรือเปล่าว่าควรรู้เรื่องนี้ตอนนี้ไหมนะครับเนาะอันนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีเคสให้ดูด้วยนะครับ อันถัดไปนะครับก่อนที่อาจารย์บอกก็คือ บางทีคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังผลเนี่ยจะเข้าใจว่าหรือมันมาจากเชื้อใครไหมนะครับเนาะ เล่าให้ฟังเลยครับว่าโรคพันธุกรรมมีส่วนหนึ่งเลยฮะไม่ได้มาจากเชื้อใครทั้งนั้นด้วยนะครับเป็นการกลายพันธุ์ใหม่ซึ่งอาจจะเป็นกับที่คนไข้คนแรกเลยก็ได้คือคนไข้ที่เป็นเด็กคนแรกที่เป็นมะเร็งก็ได้ไม่ได้มาจากใครเลยก็ได้ด้วยนะครับและถึงแม้ว่าเราจะมีการกลายพันธุ์นั้นแล้วเราส่งให้ลูกก็ตามเราก็ไม่ใช่คนผิดนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนอยากถ่ายทอดสิ่งนี้ให้ลูกเรามันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเลือกขึ้นมาให้เกิดกับบางครอบครัวอยู่แล้วนะครับเราเลือกไม่ได้นะครับเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โดนพูดถึงกันพอสมควรจริงๆนะเพราะว่าหลังๆมาก็เรื่องบูลลี่ก็เยอะขึ้นจริงๆในสังคมเรานะครับนะแต่ว่าอันนี้ผมก็เข้าใจว่าอาจจะต้องใช้ ความร่วมมือหลายๆด้านนะทางโรงเรียนด้วยมาช่วยนะครับนะ แล้วก็เรื่องการประกันก็เหมือนกันนะประกันนี้เป็นอันที่เราอาจจะต้องคุยกันในแง่ของนโยบายในอนาคตนะครับคือตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทางประกันรู้ว่าเด็กที่มารับประกันเป็นโรคพันธุกรรมเนี่ยส่วนมากทางประกันจะถือว่าเป็นโรคที่เกิดตั้งแต่ต้นนะเขาเรียกว่าเป็น congenital หรือว่าโรคที่เกิดมาแล้วตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยส่วนมากประกันอาจจะ มีสิทธิ์ที่จะไม่รับประกันนะครับหรือว่าอาจจะไม่ต่อประกันหรือขึ้นเบี้ยประกันอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับนโยบายนะซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่จริงๆถ้าเป็นต่างประเทศเขาอาจจะไม่ได้ให้เข้าถึงข้อมูลนี้แต่ในไทยเนี้ยยังเข้าถึงได้อยู่นะครับอันนี้เป็นอันนึงที่เราจะต้องคุยกันมากขึ้นในเรื่องนี้นะอันถัดไปนะครับก็เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับเนาะก็ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเหมือนกับตามญาติมาตรวจเช่นรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ย จริงๆคุณลุงอาจจะมีความเสี่ยงด้วยนะอะไรเงี้ยอันเนี้ยที่ต้องระวังเลยคืออันเนี้ยหมอไปเชิญให้ไม่ได้นะครับจะต้องเป็นทางญาติๆคุยกันแล้วก็ไปเชิญให้ว่าถ้าญาติทางคุณพ่อคุณแม่โอเคอยากจะไปเชิญให้แล้วไปคุยกับคุณลุงว่าคุณลุงอยากจะตรวจไหมอะไรเงี้ยครับเราจะไม่ใช้วิธีว่าให้คุณหมอไปเชิญโดยตรงนะครับส่วนมากนะครับ ทีนี้ลองมาดูเคสบ้างนะครับเนาะอันนี้ต้องขอบคุณทางผู้ป่วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะฮะที่อนุญาตให้เราเอามาเผยแพร่ได้นะครับเคสแรกครับเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 2 ปีนะครับจริงๆมาหาเราด้วยปัญหาเรื่องมองสายตาผิดปกตินะครับคือปัญหาของเขาก็คือเขาคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าทำไมเดินชนบ่อยจังเลยเดินแล้วก็ไปสะดุดอะไรบางอย่างล้มอะไรเงี้ยเหมือนกับจะมองลำบากนะ พอตรวจร่างกายจะเจอว่ามี leukocoria คือสองตาแล้วเจอลักษณะเหมือนตาทางด้านขวาเนี่ยครับนะเป็นสัญญาอันหนึงเลยที่ต้องระวังว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในตาใช่ไหมครับเนาะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าถ้าเจอคุณหมอตาคุณหมอจะต้องระวังเรื่องของกลุ่มมะเร็งจอประสาทตาเรียก retinoblastoma นะครับเนาะ ซึ่งพอเราดูไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่า retinoblastoma เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในส่วนหนึ่งนะมันสามารถเป็นไม่ใช่เกี่ยวกับพันธุกรรมโดยตรงก็ได้นะครับเช่นมันมีการกลายพันธุ์ของตัวจอประสาทตาทีหลังก็ได้แต่ว่าคนไข้ส่วนหนึ่งเลยนะฮะจะมาด้วยจริงๆอ่ะเขามีการกลายพันธุ์รออยู่แล้วนะซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในยีนที่ชื่อ RB1 นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะมีไอ้มะเร็งจอประสาทตาขึ้นมาได้ง่ายมากเลยถ้าเทียบกับคนอื่นๆนะครับทั่วไปในครอบครัวถ้าไม่ได้มีเรื่อง RB1 นี้อยู่นะครับซึ่งมันถ่ายทอดแบบยีนเด่นด้วยนะครับนะแล้วก็ เราจะโชว์ให้ดูเลยครับเราจะเจอว่าจริงๆถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยบางทีช่วยในการลดอัตราการสูญเสียดวงตานะฮะแล้วก็ช่วย เหมือนกับช่วยชีวิตได้ด้วยนะครับ คืออันนี้คือประวัติครอบครัวจริงๆเลยของบ้านนี้นะครับก็คือว่าเราจะเห็นว่าโดยคนที่เราชี้เนี่ยคือเด็กคนนี้นะฮะที่อายุ2ปีนะฮะแล้วเป็นตัวมะเร็งจอประสาทตาเราจะเจอว่าจริงๆบ้านเขามีมะเร็งจอประสาทตาเต็มไปหมดเลยพี่ชายเขาจริงๆก็มีนะฮะไปแล้วนะฮะแล้วก็รักษาไปแล้วแล้วก็ตาบอดไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวของ บ้านฝั่งของคุณแม่อีกนะครับซึ่งมีคนเป็นเยอะพอสมควรนะครับทีนี้การให้คำปรึกษาทางพันธุกรรมเนี่ยต้องทำยังไงคำตอบคือเราต้องได้ข้อมูลนี้มาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะคัดกรองได้ครับว่าคนไหนที่ควรจะมาตรวจคนถัดไปที่สุดเลยซึ่งถ้าเรามีความรู้เรื่องพันธุกรรมเราจะรู้ว่าคนที่ควรชวนมาตรวจตาคนแรกเลยไม่ต้องตรวจพันธุกรรมก็ได้นะคือคนนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นเด็กนะครับอายุไม่ถึง5ปีแล้วก็คุณพ่อเป็นมะเร็งจอประสาทตาไปแล้วนะครับเขามีโอกาสมีด้วย 50% นะครับเราก็ควรมาตรวจนะครับ แล้วจริงๆคุณแม่นะครับก็ควรมาตรวจด้วยนะครับนะคุณแม่บางท่านเนี่ยจริงๆมีการกลายพันธุ์อยู่แต่ยังไม่มีอาการของมะเร็งนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เป็นมะเร็งจอประสาทตาและอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังกับมะเร็งกระดูกแทนนะครับเนาะก็ควรที่จะมาตรวจแล้วก็รับคำปรึกษาทางพันธุกรรมนะครับเนาะซึ่งอันนี้เราจะเห็นว่าถ้าเรามีการตรวจตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะหรือว่ามีการคิดถึงโรคนี้นะครับเราอาจจะตรวจคัดกรองในเด็กได้เลยว่าเขามีการกลายพันธุ์ไหมแล้วเราก็ไม่ปล่อยให้เขามีมะเร็งขึ้นมานะเราสามารถตรวจตาได้เลยตรวจตาอาจจะตรวจตาทีหน่อยช่วงตอนเด็กๆนะครับเพื่อหาว่ามีมะเร็งจอประสาทตาไหมจะรักษาได้ทันทีนะครับนะคือมะเร็งจอประสาทตาเนี่ยเป็นมะเร็งที่ถ้ารักษาเร็วนะครับ พยากรณ์โรคค่อนข้างดีแปลว่าอาจจะไม่สูญเสียดวงตานะแล้วก็ไม่เสียชีวิตด้วยนะครับ ถัดไปครับก็เป็นเด็กผู้หญิงนะครับอายุ3ปีนะครับคือจริงๆตอนแรกที่มาหาเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของมีก้อนขึ้นที่คอนะครับ คือตอนแรกอ่ะจริงๆเขามีอย่างอื่นด้วยคือตั้งแต่เกิดอ่ะเขามีปานสีน้ำตาลตามตัวอยู่นะครับที่อาจารย์ปิติบอกว่าเป็นปานสีน้ำตาลใส่นมนั่นแหละครับนะจริงๆเขามีตามตัวอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีใครสังเกตอะไรว่ามันต้องมาทำอะไรนะครับจนกระทั่งเขามีก้อนที่คอตอนอายุ3ปีก็เริ่มมีอาการ มีแขนขาอ่อนแรงนะครับเนื่องจากก้อนมันไปกดตัว ไขประสาทนะครับ ก็พออายุ 5 ปีนะครับก็เริ่มเป็นเยอะขึ้นก้อนมันใหญ่ขึ้นเขาก็ไปผ่าตัดนะครับเนาะก็ผ่าตัดออกมาก็ตัดได้บางส่วนนะตัวเนื้องอกนี้ไปตรวจนะครับนะก็ดีขึ้นบ้างแต่ว่าอาการเนี่ยก็ยังเยอะนะครับเพราะว่ามันตัดได้ไม่หมดนะพอตัดไปสักพักมันโตใหม่นะครับ ทำ MRI ไปเจอว่ามันค่อนข้างเป็นก้อนเนื้อที่ขนาดใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็ไปโดนทางตัวกระดูกสันหลังนะครับนะก็ทำให้มีการผ่าตัดค่อนข้างยากด้วยเพราะมันโดนเส้นเลือดด้วยแถวๆคอนะครับก็เลยผ่าตัดยากมากนะครับอันนี้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้การรักษาเนี่ยครับนอกจากจะมีการผ่าตัดแล้วการคัดกรองโรคเนี่ยหลังๆมาเนี่ยเรามียาด้วยนะครับสำหรับแบบว่ายาเฉพาะโรคเลยนะครับซึ่งโรคนี้จริงๆคุณหมอถ้าเห็นอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วมีก้อนลักษณะแบบเนี้ยบวกกับมีปานอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าอันนี้เขาเป็น NF1 นะครับเนาะอย่างที่อาจารย์ปิติบอกมาแล้วก็คือถ้าให้เราพูดภาษาไทยจะชื่อโรคท้าวแสนปมใช่ไหมครับเนาะอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าอาการอย่างเงี้ยแปลว่าน่าจะมีใช่โรคนี้นะครับซึ่งตอนนี้มันมียาด้วยครับสำหรับโรคนี้เลยฮะก็คือว่าสามารถให้กินได้นะครับอันนี้เราให้คนไข้กินยาไปก็คือก้อนยุบนะครับเนาะใน9เดือนนี้ยุบชัดเจนเลยอาการปวดลดลงนะครับ โอเคแต่ตอนนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ายาเนี่ยเรากำลังพยายามขอทางสิทธิ์อยู่นะครับให้เข้ามาอยู่ในสปสช.แต่ว่ายายังราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าถ้าเรารู้ก่อนว่าเขาเป็นอะไรมันมีการรักษาด้วยนะครับที่มันอาจจะไปตรงจุดมากขึ้นในการรักษาพวกกลุ่มเรื่องเนื้องอกหรือว่าโรคมะเร็งนะครับที่เป็นพันธุกรรมนะฮะ ทีนี้เรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของ การให้คำปรึกษาพันธุกรรมก็คือหากลุ่มนะครับหรือ foundation ที่คนไข้และญาติสามารถไปเข้าได้นะครับเนาะซึ่งหลายๆโรคพันธุกรรมมีนะครับเนาะซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะ NF Up ครับ Thailand นะครับอันนี้ก็กลุ่มนี้ตั้งโดยคุณกวางกับคุณเหนือนะครับตอนนี้ตั้งมาหลายปีมากแล้วครับนะฮะก็มีคนไข้เข้ามาอยู่ช่วยกันปริมาณมากเลยช่วยในการผลักดันเรื่องการรักษาผลักดันเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ อันนี้อาจารย์ผมเองอาจารย์วรศักดิ์เป็นคนที่ช่วยกลุ่มคนแรกสุดนะครับแล้วก็อันนี้เล่าให้ฟังครับว่ามีกลุ่มให้เข้าได้ด้วยนะครับถ้าเป็นโรคพันธุกรรมนะ อันถัดไปครับอันสุดท้ายแล้วก็คืออันนี้อยากเอาให้เห็นว่า จริงๆเกี่ยวกับเรื่องโรคพันธุกรรมเนี่ยมันค่อนข้างใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับเพราะว่าตอนนี้การตรวจพันธุกรรมมันเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถตรวจพันธุกรรมที่มันไม่ใช่ข้อบ่งชี้เกี่ยวกับมะเร็งได้ด้วยเช่นสมมติคนไข้คนนี้ครับเขามาตรวจเรื่องเป็นเด็กผู้ชายอายุ5ปีนะครับมีปัญหาเรื่องพัฒนาการช้านะครับเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นโรคอะไรนะครับก็เลยจะมาตรวจพันธุกรรมหาสาเหตุพัฒนาการช้าก็ตรวจพันธุกรรมไป3คนเป็นพ่อแม่ลูกนะครับนะฮะ ทีนี้พอตรวจไปเจออะไรครับสรุปว่าเราก็เจอสาเหตุพัฒนาการช้าจริงๆนะครับเขามีการกลายพันธุ์ในยีนเนี่ยครับ SYNGAP ซึ่งอันนี้เป็นว่าเป็นยีนเป็นโรคพัฒนาการช้านะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราดันตรวจเราเจออีกต่างหากว่าเขามี BRCA1 ด้วยซึ่งอันนี้เราจำในสไลด์อาจารย์ประสิทธิ์ได้นะครับมันคือ โรคมะเร็งเต้านมนะฮะแล้วก็มะเร็งรังไข่ที่เป็นพันธุกรรมนะฮะซึ่งจริงๆอาการจะเป็นในผู้ใหญ่นะครับเนาะแต่เนี้ยเราเจอในผู้ชายด้วยนะแล้วก็เด็กอายุ5ขวบนะครับมันก็จะมีคำถามเนาะว่าถ้าเราคืนผลกันเองโดยหมอทั่วไปอ่ะอันนี้มีอะไรที่ต้องกังวลไหมนะเราก็จะแนะนำว่าจริงๆให้มาเจอหมอพันธุกรรมหรือว่าผู้ให้คำปรึกษาน่าจะดีกว่านะมันจะมีคำถามว่า1แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าบ้านเนี้ยนอกจากว่าลูกคนที่อายุ5ขวบเนี่ยเขาพัฒนาการช้าแล้วเขายังมี เขาเรียกว่าคุณย่าของผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเต้านมตั้งแต่อายุน้อยๆด้วยนะครับอันนี้คำถามคือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมไหมซึ่งคำตอบมันก็เลยมาแสดงในการตรวจพันธุกรรมในลูกนั่นเองนะครับเราเจอว่าคุณพ่อเนี่ยก็มีการกลายพันธุ์ด้วยนะครับเนาะอาจจะคุณพ่อเป็นผู้ชายเนาะอาจเรื่องของมะเร็งอาจจะเป็นมะเร็งพวกต่อมลูกหมาก แทนอะไรเงี้ยครับนะแต่คำถามก็คือว่าคุณพ่อควรจะรู้ด้วยไหมนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีการวิธีการ จัดการเรื่องนี้ต่างกันไปนะครับเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราอาจจะแนะนำว่าถ้าเจออย่างนี้จริงๆเราอาจจะต้องถามคุณพ่อด้วยว่าอยากจะรู้พันธุกรรมเกี่ยวกับตัวเองไหมนะถ้าเราเจออะไรที่มันช่วยคุณพ่อได้ในอนาคตคุณพ่ออยากรู้ด้วยไหมอาจจะให้เขาเรียกว่าให้เขาเซ็นคำยินยอมอีกรอบหนึ่งนะหลังจากผลมันเป็นอย่างนี้นะครับอันที่สองคือแล้วเด็กอะฮะ ควรจะรู้ไหมครับอันเนี้ยเด็กผู้ชายเนี่ยคนเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยถ้าถามผมเนาะ บอกผู้ปกครองไปก่อนนะเรื่องว่าโอเคเขามีอันเนี้ยจริงๆก็อาจจะไม่ได้เสียหายมากจะได้เตรียมระวังตัวไว้ก่อนนะแต่ว่าอันเนี้ยเรื่องบอกเด็กเนี่ยก็คงไม่เห็นด้วยนะครับนะ แต่ว่าอันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเขามีน้องสาวด้วยครับอายุ2ปีนะอันเนี้ยต้องตรวจไหมนะครับต้องตรวจไหม BRCA1 เนี่ยเนาะเพราะว่าถ้าคุณพ่อมีโอกาสที่น้องสาวเขาจะมีด้วยคือ 50% เนาะซึ่งอาจารย์ประสิทธิ์ได้ตอบแล้วอันเนี้ยเราไม่แนะนำให้ตรวจนะครับเพราะว่ามันเป็นโรคมะเร็งในผู้ใหญ่เนาะถ้า เด็กถ้าตรวจเจอในเด็กเนี่ยเราจะอาจจะอันนี้เราจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่รอให้เด็กเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจเองว่าตัวเองอยากตรวจไหมเพราะยังไงก็มีอาการตอนเด็กอยู่แล้วใช่ไหมครับเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางจริยธรรมนะครับเวลาจะให้คำปรึกษาทางพันธุกรรมหรือการหลังการตรวจเนี่ยจำเป็นที่ต้องคิดอย่างถี่ถ้วนนะครับเวลาจะตรวจนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น take home message ของผมนะครับอันดับแรกเลยก็คือจะเห็นว่าการให้คำปรึกษาทางพันธุกรรมมีความสำคัญมากในการดูแลโรคมะเร็งในเด็กนะครับนะเพราะว่ามีหลายคนมากๆเลยก็เป็นโรคพันธุกรรมนะครับแล้วก็แพทย์ทั่วไปกับประชาชนเนี่ยก็ควรจะรู้ครับว่า คนไหนบ้างที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคพันธุกรรมนะที่ทำให้เป็นมะเร็งนะครับนะเราจะได้มาหาหมอใช่ไหมครับเนาะแล้วก็การที่มาเจอคุณหมอเร็วขึ้นมาวินิจฉัยเร็วขึ้นช่วยในการดูแลสุขภาพจริงๆนะครับในหลายๆด้านเลยนะครับ โอเคครับอันนี้คือทีมผมนะครับยังไงขอบคุณ ทุกท่านมากๆครับ